ลาภที่สมบูรณ์นะ ทีนี้ต่อไปนี้จะไปที่ไหนอยู่ที่ไหนก็อาราธนาบารมีพระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ท่านพระกัจจายนะเป็นที่สุดนะ ก็อธิษฐานจิตขอพรไป จะทำมาค้าขายเดินทางไปทางไหนก็ขอให้ปลอดภัย ทำอะไรให้รุ่งเรืองไพบูลย์สมบูรณ์พูนผลทุกอย่าง คำว่าอด คำว่าจนอย่าให้มี ให้มีกินมีใช้เรื่อยไป ไม่ขัดไม่สนดังที่รับพยัญชนะนี้มา ทีนี้บุคคลที่รับยันต์ไปแล้วนี่นะ ยันต์มหาลาภนี่ต้องหมั่นนะ อาราธนาบารมีพระรัตนตรัย เช้าขึ้นมานึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ว่าอิติปิโส สวากขาโต สุปฏิปันโน ภาวนาให้ชื่นใจสักจบสองจบ ใช้ได้นะ ว่าพระคาถาที่ประจำอยู่องค์ของพระท่านพระกัจจายนะก็ได้ หรือว่าสรุปโดยสั้นว่า พระพุทธนิมิตตัง ภควัมปติ นิโรธธัมมันติ มานิมามา นะมามีมา มหาลาภาภวันตุเม เนี่ยว่าอย่างนี้ก็เงินใช้ไม่ขาด เวลาจะทำอะไรก็อาราธนาพระเสร็จเอามือแตะศีรษะนึกถึงพยัญชนะ จะค้าขายก็แตะของไปนะ จะขับรถขับราแตะรถไป ปลอดภัยรุ่งเรืองไพบูลย์นะ นี่จะดีหรือไม่ดีอย่างไรนี่เป็นเพราะบารมีของพระรัตนตรัยท่านสงเคราะห์ จะมากน้อยอยู่ที่กำลังใจพวกเรา ถ้ากำลังใจพวกเราดีแล้วก็อานิสงส์เต็มเปี่ยมหมด อันกำลังใจพวกเราต้องมีและมั่นคงอยู่ในพระรัตนตรัยอยู่เสมอ อย่าให้กำลังใจพร่อง คนที่มีกำลังใจพร่องคือมันนึกท้อนึกถอย หมดกำลังใจ หมดความหวัง หมดพลังใจในการทำอะไรทุกอย่าง ถ้าอย่างนี้บารมีพระรัตนตรัยสงเคราะห์ไม่ได้ พุทธานุภาพธรรมานุภาพนี่สงเคราะห์ได้เฉพาะคนที่มีกำลังใจมั่นคงในพระศาสนา ในพระรัตนตรัย ไม่สั่นคลอน ไม่ประพฤติความชั่ว อันเป็นเครื่องมัวหมองของจิต อย่างนี้สมบูรณ์พูนผลทุกอย่างนะโยมนะ ฉะนั้นพวกเราทุกคนตั้งใจเดินทางมาที่นี่ พระอาจารย์อาราธนาบารมีพระรัตนตรัยก็ทำเต็มที่ ขอพรพระวัตถุมงคลแล้วก็ญาติโยมทุกคนด้วย
เมื่อวันที่ 13 เมษายน 2567 พระอาจารย์เอกลักษณ์ เจ้าอาวาสวัดพุทธพรหมยาน ได้อธิษฐานยันต์ นะกินไม่หมด ให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานพิธีเสาร์ห้า ขึ้น 5 ค่ำ เดือน 5 ปีมังกร ซึ่งยันต์นี้ผู้ที่ได้รับไปแล้วจะมีความร่ำรวยมั่นคงปลอดภัย กินใช้ไม่หมด แต่ต้องปฏิบัติให้เข้าถึงคุณพระ ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ยึดถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่สุด